มีข่าวมาจากเมืองทยครับมีบายุเข้าน้ำท่วมหลายจังหวัดเลยเราทางไทยรับมือได้ไหมนเนี่ยท่านนายกของไทยลงพื้นที่ดูน้ำท่วมแล้วครับ ภาพสายโสดูแผนที่นี่มันดูคุ้นๆอยู่นะแล้วท่านนายกมีแผนละมือกับพายุที่ทำให้เกิดน้ำท่วมยังไงบ้างล่ะท่านนายกบอกให้คนไทยสวดมนต์ไล่พายุป้องกันน้ำท่วมครับอ้าเอาจิงนะมันอย่างนี้พระที่เขาสวดมนต์ทุกวันน้ำคงไม่ท่วมวัดแน่ใช่ไหมไม่ครับไม่ท่วมไม่เหลือครับ เวนเน่ช hey, e ่างเป็นแผนการลับมือกับพายุไดฉลาดมากครับผมเท่านั้นยังไม่พอท่านนายกไทยยังไปคุยกับวัวด้วยครับเครื่องโครงการโคลลานตัวแม่น่าแปลกควายกับวัวก็สายพันธุ์เดียวกัน จะคุยกันรู้เรื่องมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะโอ้จังเป็นบุญคุณของคนไทยจริงๆที่มีนายกแบบนี้อันนี้ท่านชมใช่ไหมครับอโอ้ประชด